แค่แผงเดียว 450 วัตต์แผงเดียวที่เราจัดแข็งเนี่ยแข็งมากครับ ดูดประมาณ 3-5 เมตรนะครับทะแยงแล้วก็ขึ้นมาสูงอีกประมาณ 3 เมตรกว่าๆวันนี้เพจเจ้าสมุทรการเกษตรนะครับ มาแนะนำสินค้าและมาทดสอบการใช้งานจริงส่งน้ำจริงนะครับ ก็วันนี้มีมาเป็นปั๊มเพลาลอยมอเตอร์ brushless นะครับขนาด 2 นิ้วนะฮะทำมา 2 โมเดลนะครับ ก็จะมีรุ่น 24 โวลต์ 750 วัตต์ กับรุ่น 48 โวลต์นะครับ 1,100 วัตต์นะครับ ก็คือ 1 แรงกับแรงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะ เรามาดูความพิเศษของปั๊มตัวนี้นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ brushless กล่องควบคุมนะครับ เป็นระบบ MPPT นะครับ อยู่ด้านบนนะฮะ สามารถต่อตรงกับแผงโซล่าเซลล์ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมี สำเร็จรูปมาให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นคู่กับแผงโซล่าเซลล์นะ เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งด้านนี้เลยครับนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ mitsuzaki นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ เล็กสุดก็คือเป็นรุ่น 750 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะฮะ เริ่มต้นที่ 1 แผง วันนี้เรารีวิวกับแผง 450 วัตต์ mono half cell นะครับ ในแบรนด์ของ Longi นะครับโซล่านะครับ LONGi โซล่า450 วัตต์ mono นะครับ คู่กับปั๊ม 2 นิ้วเพลาลอย 750 วัตต์ของ mitsuzaki นะครับ ตัวนี้ เราจัดเซตเนี่ยครับชุดหนึ่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอแจ้งราคาก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูปลายน้ำกัน ปั๊มพร้อมแผง 7,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ อุปกรณ์นะครับ สาย PV สาย PV ดำแดงนะครับ 5 เมตร มีแถมให้นะครับ เบเกอร์มีแถมให้นะครับ เบเกอร์มีแถมให้นะครับ ก็ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ขาดแค่ท่อน้ำท่อน้ำไม่มีนะ ท่อน้ำไม่มีนะครับ ชุดนี้แจ้งราคาก่อนเลย เดี๋ยวไปชมปลายน้ำกัน 7,900 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะฮะ ปั๊ม 1 แรงหอยโข่ง2 นิ้ว 1 แรงนะครับ กับแผง 450 วัตต์ เดี๋ยวไปดูปลายน้ำกัน สายยาง 2 นิ้วนะฮะ ก็ 100 เมตร ก็คือ 1 ม้วนเลยนะครับ เดิน 1 ม้วน สายเนี่ยแข็งเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ใช้แค่แผงเดียวมาดูแค่ประสิทธิภาพแผงเดียวว่า เขาจะสูบน้ำได้ปลายน้ำได้เต็มท่อหรือเปล่านะครับ กับท่อสายยาง 2 นิ้วนะฮะไปดูได้เลย ไหนขอดู อยู่เฉยๆโอเค นี่นะ ทดสอบ 100 เมตรนะครับ แล้วก็มาดันขึ้นเหมือนขึ้นแท้งเลยนะครับ ประมาณ 3 เมตร น้ำออกประมาณนี้นะครับ น้ำออกประมาณนี้นะครับ น้ำออกประมาณนี้เลย อันนี้คือดูดลึกขึ้นมา 3 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวมา 100 เมตร แล้วก็ขึ้นต้นไม้จำลองว่าขึ้นแท้งแล้วกัน 3 เมตร ได้น้ำประมาณนี้นะครับ ได้น้ำประมาณนี้ เดี๋ยวลอง ปล่อยสายเลย เดี๋ยวรอดูแนวราบว่าแผงเดียวมันจะได้น้ำประมาณไหน แนวราบไม่ต้องห่วงครับได้น้ำเยอะแน่นอน100 เมตร ลากมา ลากมา เดี๋ยว มันม้วน นี่นะ ไม่ต้องนั่งก็ได้ครับขอยืนแล้วกัน ยืนแล้วมาดูแรงดัน แค่แผงเดียว450 วัตต์แผงเดียวที่เราจัดเซตให้นะครับได้น้ำประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าจะใช้รุ่นไหนนะครับผมรีวิวให้นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นน้องเล็กนะครับน้องเล็กก็คือ750 วัตต์1แรงท่อน้ำ2นิ้วตัวนี้เดินทางมา100 เมตร ชุดนี้ 7,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสนใจสั่งซื้อแจ้งที่อยู่มาได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลองบีบดู อ้าวบีบได้200 เมตรก็ยังได้อยู่นะถ้าแผงเดียว โอเคทดสอบได้แล้วนะครับทดสอบให้เรียบร้อย โอเค